สวัสดีพี่น้องจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าหั่นล่ะที่เก่าเวลาเดิมหม่องเก่าหม่องใดก็ได้กับหม่องเก่าคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง สาวนาลาวมื้อนี้เป็นเวลาสองโมงนิดๆพี่น้องจ๋าแดดบ่ทันไล่สาวนาลาวเพิ่นสวยแฮงพี่น้องเห็นหยังบ่หนูเด้อนี่หนูเด้อนี่หนูพุกโตพอดีพอดีสาวนาลาวสิมาก้อยพี่น้องจ๋ามื้อนี้สาวนาลาวสิมาก้อยใส่บักม่วงบักม่วงบักม่วงตลาดบักม่วงบ้านสาวนาลาวอันเฮาก็สิทอดโปรตีนนี่ล่ะใส่กันมันได้พี่น้องจ๋าอันนี้ผักผักใส่ก้อยหอมรวมหอมรวมก้อยนี่บ่ก่อนอื่นสิต้องฟักหนูซะก่อนเด้อพี่น้องฟักให้มุนนั่นละมุนจนมันคือก้อยกระป๋อมหั่นละอืมจักสิบ้างใดก็ฟักให้มันมุนนั่นล่ะจังสิมาก้อย <laughs> นี่ละคุ้มวัดจัดให้จ้าผู้ใดบ่ทันกินข้าวกินโอก็มาเด้อพายของเขามากับสาวนาลาวอยู่คุ้มวัดพี่น้องจ้าเอาสิฟักใส่เบิดเลยเด้อหางเหิงดวกเดียวฟักใส่เบิดนี่ละก้อยตัวหนึ่งก็พอสาวนาลาวซื้อมาพี่น้องบ่ได้ไปหาเองเอาโอเคพี่น้องจ้าฟักให้มันมุนแล้วจังสิมาก้อยเด้อบัดเด้อแหลกแล้วพี่น้องแหลกแล้วก็จนปวดแขนและล่ะนี่ละหนูตัวหนึงได้ซ้ำนี่ละพี่น้องจ้าฟักแล้วเดี๋ยวเท่านี้ละเดี๋ยวก้อยนึงหั่นละเอาพ่อปวดแขนอันเฮาสิเอาเอาใส่นี่เด้อพี่น้องเด้อเอาใส่อันคันซ้ำสิมาคนสิมาก้อยเอาใส่ลงไปอืมเอาขึ้นมาพี่เนี่ยหนูตัวนึงได้ซ้ำนี่ละบ่มากบ่ไม่ขออนุญาตสุบถุงมืออ้าวโอเคบักม่วงลงไปผงนัวใส่หลายๆเพราะว่าเพิ่นว่าถ้ามันใส่หลายมันแซ่บหลายเฮาต้องใส่หลายๆข้าวคั่วเด้อนี่ข้าวคั่วบักพริกเอาอย่าใส่หลายมันสิไหคือหมู่บ้าน <laughs> นี่น้ำปลาคนเล อืม อย่างหอมเลยพี่น้องจ๋า สาวหน้าลาวบ่อยากสิบอก อย่างหอมเลยก้อยหนูข่อยหอมพริกข้าวคั่วห่วยหายอยู่พี่น้อง สาวหน้าลาวฟักแหลกคักแล้วบ่ต้องตำเลย เอาผักรวมลงมา ใส่ผักรวม หอมรวมนั่นละ ใส่ลาบใส่ก้อยอันเดียวกัน แนวกินอีสานเฮ็ดง่ายๆ เอาขออนุญาตซิมนะพี่น้อง บ่ทันนัว ได้ที่แล้วเด้นี่พี่น้องจ้าได้ที่แล้วเด้ เอาแต่งผักแต่งหญ้ามาสิไปกินแล้วเด้อบัดนี้พอแล้ว ใส่ส่ำนี้ก็พอ อ่ะ ใส่ผักถาดลงไป เตรียมพร้อมสิกินแล้ว ก้อยหนู อาหารอีสานตามฤดูกาล กองข้าวมาบ้านนี่ อ่ะ คุยพี่น้องจ๋า แล้วแล้วหิวข้าวล่ะ อืม อืม ผักข่อยมีหลายอันหลายอย่าง อืม อืม แบบแซ่บพี่น้อง อืม อืม ก้อยหนูอีหลีนี่มันหอมแซ่บอีหลีเด้อ บ่แม่นหนูเลี้ยงหั้นนะ หนูอีหลีเหรอ ตอนปิ้งนี่สาวหน้าลาวบ่ได้ใส่หยังเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้ง ปิ้งแล้วจั่งเอามาฟัก อืม บักถั่วสวนเจ้าของ หอมเบิดแล้วล่ะ อืม แซ่บคัก อืม ยำบักพริก ยำบักพริกซอย โหด อันนี้ซื้อเด้อนี่ สะระแหน่ ซื้อ หนีหนีบัวไหลหนี ตื่นขึ้นก็มาตอมโลด บัวไหลก็ได้ บ่ได้ซื้อผักชีลาวมา อืม ลืม ลืมซื้อผักชีลาว ผักกระเฉดก็บ่ได้ต่อย ต้นมันสูงมันต้องต่อยเอาพี่น้อง หอมเปรย์ อืม ครับ บักพริกจักบาทก่อน อืม บ่เผ็ดก็บ่แซ่บพี่น้อง อืมเผ็ด ยำบักพริกสดใส่นำพี่น้องมันจั่งแซ่บ บัวไหลบัวไหลอืม อืม อืม เอาเท่านั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นจั่งพบจั่งพ้ออีกคือเก่า หม่องเก่า สาวหน้าลาวสินั่งกินอยู่นี่ซะก่อน มันสิโดนโพด มื้ออื่นจั่งพบจั่งพ้อกันนะพี่น้องเด้อ ที่เก่าเวลาเดิม อย่าลืมคิดฮอดคิดถึงสาวหน้าลาวผู้นี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวหน้าลาวแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเอาเนาะเอแยะ มื้ออื่นจั่งพ้อกันพี่น้องจ๋า ไปก่อนจ้า